พระเยซูก็ถูกข่มเหงมากมายนะฮะ พระองค์ตอบสนองอย่างไร นั่นคือแบบอย่างที่เราต้องตอบสนองด้วยเหมือนกัน เมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยคำหยาบคายเลย เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ พระองค์ไม่ได้ทรงมาดร้าย แต่ทรงมอบเรื่องของพระองค์ไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม มีคนหยาบคายต่อพระองค์ พระองค์ไม่ตอบสนองด้วยคำหยาบคาย เมื่อพระองค์ทนทุกข์ พระองค์ไม่มาดร้าย พระองค์มอบเรื่องให้กับพระเจ้า เพราะพระองค์รู้ว่าพระเจ้าทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม งั้นเมื่อใครทำร้ายคุณ อย่าทำร้ายเขากลับ เขาด่าคุณก็อย่าด่ากลับ ทุกการกระทำมันคือการหว่านเมล็ด และทุกคนหว่านสิ่งใดก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ดังนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้พิพากษามอบเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพระเจ้า หน้าที่ของคุณคือรักศัตรูอธิษฐานเพื่อเขาและทำดีต่อเขา บนไม้กางเขน หลายคนกล่าวหยาบคายต่อพระองค์ พระองค์รักพวกเขา และอธิษฐานเพื่อพวกเขา พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดยกโทษให้กับพวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่